ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะฮะวันนี้เป็นเคสที่สองนะสำหรับงานรื้อถอนแก้ไขนะฮะปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะครับโอเคชักโครกเป็นของคอตโต้แบบสองชิ้นนะฮะระบบ wash down นะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือ กลิ่นย้อนนะฮะโอเควิธีสังเกตง่ายๆนะฮะว่าห้องน้ำไหนที่มีกลิ่นเหม็นเนี่ยอ่า ไอตัวที่มันเป็นโครเมียมนะฮะ นี่ จะเกิดอ่าเป็นคราบตะกันตะกอนที่มันเกิดจากการทำปฏิกิริยาของกลิ่นแก๊สกับไอตัวผิวโครเมียมนะจะทำให้เป็น เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่คือการทำปฏิกิริยานะเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราจะถอดชักโครกมา ตรวจเช็คว่าหน้างานเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับเดี๋ยวรอดูกันครับ โอเคนะฮะหลังจากที่เรารื้อโถออกมานะฮะนี่คือปัญหาหน้างานที่เราเจอนะฮะโอเคปัญหามีกลิ่นเกิดจากการติดตั้งนะฮะที่ไม่เข้าใจหลักและวิธีการที่ถูกต้องนะฮะก็คือ ไม่มีตัวขี้ผึ้งไม่มีตัวแก๊สเจ็ตตัวหน้าแปลนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเซรามิกชักโครกกับท่อสีนิ้วที่พื้นนะฮะเลยทำให้ วางชักโครกไปเนี่ยมีช่องว่าง แล้วกลิ่นก็เล็ดลอดออกมานะพอกลิ่นลอดมาเสร็จเนี่ยไม่มีตัวเชื่อมก็ปัญหาที่สองก็คือน้ำจะรั่วซึมจะสังเกตเห็นคราบน้ำนะฮะโอเคเดี๋ยวคราวนี้นะฮะแนวทางการแก้ไขเดี๋ยวเราจะทำการแต่งท่ออาจจะใส่ตัวหน้าแปลนแก๊สเก็ตตัวขี้ผึ้งเพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมแล้วก็กลิ่นนะครับจบครับ โอเคครับหลังจากที่เรารื้อออกมาตรวจเช็คแล้วก็ แก้ไขหน้างานเรียบร้อยใส่ตัวแก๊สเก็ตหน้าแปลนขี้ผึ้งเรียบร้อยนะก็ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทดสอบการกดฝัดทดสอบการใช้งานนะแล้วก็เช็คความแตกต่างนะฮะว่าระหว่างก่อนรื้อกับหลังรื้อนะฮะเสียงเวลากดฝัดจะแตกต่างกันแบบไหนยังไงนะฮะก็คือก่อนที่เราจะทำการรื้อเนี่ยเวลาเรากดนะฮะเสียงมันจะดังครืมอยู่ด้านหลังนะแสดงว่ามันมี ช่องอากาศให้กลิ่นหรือว่าแก๊สเนี่ยระบายออกมานะแต่ว่าพอพอเรารื้อออกมาแก้ไข ปิดช่องว่างเรียบร้อยมาดูนะฮะว่าการฝัดเป็นแบบไหนยังไงนะ เห็นไหมฮะเสียงดังครืมอยู่ด้านหลังจะไม่มีนะจะมีแค่เสียงน้ำที่มันฝัดชักโครกในโถเท่านั้นนะโอเคการแก้ไขปัญหากลิ่นเคสนี้ก็จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียบร้อยครับเคสนี้รับประกันงานหนึ่งปีนะมีปัญหาเกี่ยวกับการรื้อถอนติดตั้งเข้าตรวจเช็คแก้ไขไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโอเคขอบคุณครับจบครับ โอเคอันนี้เป็นเคสที่สองห้องที่สองนะครับสำหรับห้องน้ำมีกลิ่นนะห้องนี้ชักโครกเป็นของคอตโต้เป็นแบบชิ้นเดียวนะครับที่ สามสิบเซนระบบไซฟอนเจ็ตนะฮะโอเคกดแล้วนะฮะเหมือนเดิมคือเสียงดังครืมอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราจะรื้อชักโครกออกมาตรวจเช็คดูว่า ระยะท่อมาตรฐานไหม อ่ามีการบากสกัดท่อไหมนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเลือกมาเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากที่เรารื้อจะเป็นเหมือนห้องนู้นไหมนะครับโอเคนะฮะอันนี้เป็นตัวที่สองนะครับหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมานะฮะชักโครกเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะไม่มีการใส่หน้าแปลนไม่มีการใส่ตัวขี้ผึ้งกันกลิ่นนะฮะและก็ที่สำคัญหนักกว่านั้นก็คือนี่เห็นไหมฮะจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าระยะท่อน้ำทิ้งจากผนังถึง center เนี่ยเซตไว้ที่ สี่สิบ เซนพอ สี่สิบ เซนเสร็จเนี่ยเวลาเราวางตรง center ชักโครกมันจะห่างผนังนะเขาแก้ปัญหาด้วยการผ่าสไลด์ท่อนะฮะ ผ่าสไลด์ท่อเสร็จเนี่ย ถอยหลังกลับเพื่อให้มันได้ สามสิบจุดห้า พอผ่าสไลด์เสร็จนะฮะ ไม่มีการปิดช่องตรงนี้นะฮะปัญหาก็คือกลิ่นมันก็เลยเล็ดลอดมาตามช่องว่างพวกนี้นะฮะแล้วทำให้ปัญหาเรื่องกลิ่นเล็ดลอดย้อนออกมานะเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะฮะด้วยการ ใส่ท่อเยื้องศูนย์ขนาด ห้า เซนนะฮะเพื่อให้ชักโครกเนี่ยมันชิดผนังแล้วก็เป็นการปิดช่องว่างไม่ให้มี แก๊สกลิ่นพวกนี้เล็ดลอดออกมานะเดี๋ยวดูว่าหลังจากที่เราใส่ท่อเยื้องศูนย์แล้วจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะฮะอีกหนึ่งปัญหานะฮะการวางชักโครกนะฮะ การใช้ปูนกาวหรือปูนซีเมนต์วางชักโครกติดชักโครก ที่เป็นกรณีนี้นะฮะไม่แนะนำอย่าทำลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งซีเมนต์เนี่ยมันแข็งมันหดตัวมันจะอาจจะบีบให้เนื้อเซรามิกเนี่ยแตกได้นะฮะแล้วก็ถ้าใช้เป็นกาวซีเมนต์หรือปูนกาวเนี่ย เวลาเราซื้อหรือซ่อมในอนาคตนะฮะมีความเสี่ยงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้โถแตกเพราะการรื้อนะครับเพราะว่า มันแข็งมากเกินไปนะเพราะฉะนั้นนะฮะเวลาเก็บขอบชักโครกยาแนวชักโครกนะไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะฮะให้ใช้แค่ซิลิโคนหรือว่าปูนยาแนวแค่นั้นนะฮะก็ เพียงพอแล้วนะไม่แนะนำให้ใช้เอาปูนวางแล้วยกชักโครกทับอันนี้โชคดีหน่อยเรารื้อมันไม่แตกนะฮะนี่สังเกตเห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้ปูนกาวในการเก็บขอบฐานชักโครกแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับใช้ปูนซิลิโคนปูนยาแนวพอ